สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา เมตตายภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายา ญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัทายาเอกาทัสสนิสังสาปฏิกังคากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินัง ปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติโมขวันโนวิปัสสิทติอสมุนโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโต ปมมาโรกุปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตมุติยาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายะยานิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัทายาอิเมกาทัสสานิสังสาปฏิกังคา อธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ กาติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกาติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ กาติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกาตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตาเมหิสัตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสพลนาเมตตาเจโตมุตติกตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาพลนาเมตตาเจโตมุตติ สัพเพปรติมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายานุทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายาภูตาเวลา อภยปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายะ ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะ ปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายทิสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายา อัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายา อัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรติมายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิยา อิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปาริมายทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายทิสายาอริ อนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา อนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา เทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายานุทิสายา มนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสาย วินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุรติมายาอนุทิสาย วินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสาย วินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายานุทิสาย วินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสาย วินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายทิสายวินิปติกาเวลา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหากาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตยมุติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเจตวะอปิรนายาอุปคาตังวัจเจตวะ อนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวะอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติเมหิ อัฏฐหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปทะ ปริยุทธาเนหิมุจจติติมุติเมตตาจเจโตยมุติจติเมตตาเจโตยมุติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิธิตาสาธุ